สวัสดีครับ เราทุกคนเนี่ยก็อยากจะมีชีวิตที่ดีกันทั้งนั้นใช่ไหมครับ แต่ว่าเคยลองหยุดคิดกันดูไหมครับว่าไอ้คำว่าชีวิตที่ดี หรือความอยู่ดีมีสุขเนี่ย จริง ๆ แล้วมันหมายความว่าอะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาสำรวจนิยามของคำนี้กันให้ลึกซึ้งกว่าที่เคยครับ เอ เคยสงสัยกันนะครับว่าบางทีความเข้าใจที่เรามีต่อคำว่าชีวิตที่ดีเนี่ย มันอาจจะยังผิวเผินไปหน่อยนึงหรือเปล่า บางทีมันอาจจะมีอะไรที่ซับซ้อนแล้วก็เชื่อมโยงกันมากกว่าแค่เรื่องการมีสุขภาพที่แข็งแรงก็ได้นะครับ เพื่อที่จะหาคำตอบเรื่องนี้นะครับ เราจะมาค่อยๆ คุยกันไปทีละประเด็นเลย เริ่มจากการทบทวนนิยามของคำว่า wellness กันใหม่หมดเลย จากนั้นก็จะเจาะลึกลงไปในมิติข้างในตัวเรา อย่างเรื่องของกายและใจ แล้วค่อยขยายมุมมองออกไปสู่คนรอบข้างและโลกภายนอก และปิดท้ายด้วยเรื่องการรับมือกับความท้าทายในยุคใหม่ครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย ส่วนนี้เนี่ยจะมาชวนคิดทบทวนความหมายเดิมๆของคำว่าสุขภาพ ที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วครับ คืออย่างนี้นะครับ การที่เราไม่ได้ป่วย ไม่ได้ถูกหมอวินิจฉัยว่าเป็นโรคเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าเรามีความอยู่ดีมีสุขหรือ wellness แล้วนะครับ อันนั้นมันเป็นแค่สภาวะที่ไม่มีโรคเฉยๆ แต่ wellness เนี่ยเป็นภาพที่ใหญ่กว่านั้นเยอะเลยครับ มันคือการเปลี่ยนมุมมองจากแค่ว่าเราป่วยหรือเปล่า ไปเป็นการถามตัวเองว่า เอ๊ะ แล้วเราใช้ชีวิตได้เต็มศักยภาพของเราแล้วหรือยังต่างหากครับ จุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ ในนิยามนี้ก็คือ wellness ไม่ใช่สิ่งที่อยู่ดีๆ จะเกิดขึ้นมาเองนะครับ แต่มันเป็นสิ่งที่เราต้องตั้งใจสร้างขึ้นมา เป็นการเดินทางที่เราต้องลงมือทำอย่างต่อเนื่องไปเรื่อย ๆ ครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความอยู่ดีมีสุขของเรา มันก็คือผลรวมของสองอย่างนี้เลยครับ คือสภาวะข้างในตัวเราเอง ไม่ว่าจะความเครียด ความสุข กับสภาพแวดล้อมข้างนอก ตั้งแต่เรื่องใกล้ๆตัวอย่างอากาศที่เราหายใจ ความสัมพันธ์กับคนในครอบครัว ไปจนถึงเรื่องไกลตัวอย่างนโยบายของประเทศเลยทีเดียวครับ เอาละครับ มาต่อกันที่กลุ่มมิติแรกกันเลย กลุ่มนี้เปรียบเสมือนเสาหลัก สาม ต้นเลยนะครับ ที่เป็นรากฐานของความอยู่ดีมีสุขทั้งหมดของเรา นั่นก็คือเรื่องของกายกับใจของเราเองนี่แหละครับ นี่คือ สาม มิติแรกที่เกี่ยวกับตัวเราแบบโดยตรงเลยครับ ก็คือเรื่องกายภาพ อารมณ์ และก็สติปัญญา สาม ส่วนนี้เป็นเหมือนแกนกลางที่ส่งผลถึงกันตลอดเวลาเลยนะ อย่างเช่น พอเรานอนไม่พอ ซึ่งเป็นเรื่องกายภาพใช่ไหมครับ เราก็จะหงุดหงิดง่ายขึ้น อันนี้เป็นเรื่องอารมณ์ แล้วก็จะคิดงานไม่ออก อันนี้ก็คือสติปัญญา เห็นไหมครับว่ามันเชื่อมกันแบบแยกไม่ออกเลย มิติแรกนี่เป็นเรื่องพื้นฐานที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ ก็คือการดูแลยานพาหนะของเรา หรือก็คือร่างกายของเราเนี่ยให้มันแข็งแรงแล้วก็พร้อมใช้งานอยู่เสมอ ประเด็นสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ เราต้องมีความฉลาดทางอารมณ์นั่นเองครับ คือสามารถรับมือกับความเครียดหรือความท้าทายในแต่ละวันได้ โดยที่ไม่ปล่อยให้อารมณ์มาควบคุมการกระทำของเราจนเสียเรื่องอะครับ สมองของเราก็ต้องการการฝึกฝนเหมือนกันนะครับ การเรียนรู้สิ่งใหม่อยู่ตลอดเวลาเนี่ย ลองนึกภาพตามนะครับ มันก็เหมือนกับการที่เราจัดระเบียบ แล้วก็สร้างการเชื่อมโยงข้อมูลในตู้เก็บเอกสารของเราอยู่เรื่อยๆทำให้เราดึงข้อมูลต่างๆ มาใช้ได้ง่ายขึ้น แล้วก็จำได้ดีขึ้นด้วยครับ เอาละครับ พอรากฐานข้างในตัวเราแข็งแรงแล้ว ทีนี้เรามาขยับมุมมองออกไปสู่โลกภายนอกกันบ้าง ในมิติกลุ่มถัดไปครับ สามมิติต่อไปนี้ก็คือ จิตวิญญาณ สังคม และสิ่งแวดล้อมครับ สิ่งที่เชื่อมทั้งสามมิตินี้เข้าไว้ด้วยกันเนี่ยคือคำว่าความสัมพันธ์ครับ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับเป้าหมายที่มันใหญ่กว่าตัวเรา ความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง หรือความสัมพันธ์กับโลกที่เราอาศัยอยู่ เพราะฉะนั้น wellness ทางจิตวิญญาณในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องศาสนาอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือเรื่องของการมีเป้าหมายในชีวิต หรือ life purpose ที่ชัดเจน การที่เราตอบตัวเองได้ว่าเรามีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร มันจะเป็นเหมือนเข็มทิศที่คอยนำทางให้ทุกๆ อย่างที่เราทำในแต่ละวัน มันมีความหมายขึ้นมาครับ การมีสังคมที่ดีเนี่ยมันก็เหมือนกับการมี safe zone หรือพื้นที่ปลอดภัยทางใจให้เรานะครับ ซึ่งความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยแบบนี้ ไม่ใช่แค่ดีต่อสุขภาพจิตอย่างเดียวนะครับ แต่มันยังช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้แข็งแรงขึ้นได้ด้วย และพอเราพูดถึง wellness ด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ มันคือการตระหนักว่าสุขภาพของเราเนี่ยมันผูกติดอยู่กับสุขภาพของโลกใบนี้แบบแยกกันไม่ออกเลย และในยุคปัจจุบันนี้คงไม่มีภัยคุกคามไหนที่ใกล้ตัวเราไปมากกว่าปัญหามลพิษทางอากาศ โดยเฉพาะเจ้าฝุ่นจิ๋วอย่าง พี เอ็ม สองจุดห้า นี่แหละครับ ข้อมูลนี้แสดงให้เห็นชัดเจนเลยนะครับว่าสภาพแวดล้อมมันส่งผลกระทบโดยตรงกับสุขภาพร่างกายของเราแบบรุนแรงมากๆ ตั้งแต่ปอดหัวใจไปจนถึงสมองเลย การดูแลสิ่งแวดล้อมจึงเท่ากับว่าเรากำลังดูแลสุขภาพของตัวเราเองไปพร้อม ๆ กัน เราเดินทางมาถึงกลุ่มมิติสุดท้ายกันแล้วนะครับ ซึ่งเป็นมิติที่เกี่ยวกับความท้าทายแล้วก็โอกาสในโลกยุคปัจจุบันของเราโดยเฉพาะเลยครับ และสามมิติสุดท้ายนี้คือ นันทนาการดิจิทัลและการเงินครับ ซึ่งเป็นสามมิติที่สะท้อนการใช้ชีวิตในโลกสมัยใหม่แบบเป๊ะๆเลย มันคือการสร้างสมดุลระหว่างการพักผ่อนหย่อนใจ การใช้เทคโนโลยี และความมั่นคงทางการเงิน ซึ่งบอกเลยว่าจำเป็นมากๆในยุคนี้ครับ หัวใจสำคัญของมิตินี้คือคำว่าทำโดยไม่มีใครบังคับครับ มันคือการที่เราให้เวลาตัวเองได้ทำในสิ่งที่รัก และมีความสุขจริง ๆ เพื่อชาร์จพลังงาน แล้วก็ฟื้นฟูจิตใจให้กลับมาสดชื่นอีกครั้งนั่นเอง โลกดิจิทัลเนี่ยมันก็เหมือนดาบสองคมเลยนะครับ ด้านหนึ่งมันก็มอบความสะดวกสบายแล้วก็โอกาสให้เรามากมาย แต่ในขณะเดียวกันมันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงใหม่ๆ โดยเฉพาะภัยทางการเงินที่แฝงตัวมากับเทคโนโลยีนี่แหละครับ ดังนั้นการสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองด้วยการรู้เท่าทันโลกดิจิทัล จึงกลายเป็นทักษะที่จำเป็นมากๆสำหรับทุกคนในยุคนี้เลยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีอย่างปลอดภัย แล้วก็ไม่ต้องตกเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพ และนี่ก็คือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดในวันนี้ครับ ความอยู่ดีมีสุขหรือ wellness เนี่ยมันไม่ใช่เส้นชัยที่เราต้องวิ่งไปให้ถึงนะครับ แต่มันคือการเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุด เป็นเหมือนศิลปะของการสร้างสมดุลในทุกๆ มิติของชีวิตไปพร้อม ๆ กัน และคำถามสุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากไว้ให้ทุกท่านได้ลองกลับไปสำรวจตัวเองดูนะครับว่าจากทั้งหมด เก้า มิตินี้มีจุดไหนบ้างที่เรารู้สึกว่าใช่เลย นี่แหละคือจุดเริ่มต้นในการสร้างชีวิตที่ในแบบฉบับของเราเองต่อไปครับ